สวัสดีค่ะ รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ ทัวร์โรงเรียนกับผอ.เขตพื้นที่นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักรสพปสุพรรณบุรีเขต 2 ค่ะ อยู่กับท่านผอ.เขต ทุกท่านในวันนี้มีโรงเรียนที่จะพาทัวร์ เหตุผลทำไมถึงพาทัวร์โรงเรียนนี้มีอะไรบ้าง ไปรับฟังจากท่านผอ.เขตท่านแรกเลยค่ะ จากสพม.สุพรรณบุรีค่ะ เชิญค่ะ
ครับสำหรับสพม.สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราได้นำเสนอโรงเรียนบางปลาม้า สุขุมานผดุงวิทย์นะครับ ซึ่งโรงเรียนบางปลาม้าเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอบางปลาม้ามีเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ จุดเด่นของโรงเรียนบางปลาม้าก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนสามารถที่จะ เรียนรู้ได้อย่างหลากหลายนะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือที่โรงเรียนบางปลาม้าเนี่ยก็จะมี นักเรียนที่ ชาติพันธุ์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มาจาก ประเทศลาวนะครับ วันนี้ในการนำเสนอวันนี้ก็ กิจกรรมดนตรีไทยนะครับผสมผสานกับการแสดง มัจฉาและเริงชนคนไทยพวนมังกรหวนสู่อุปรากรจีนครับ เชิญรับชมครับ
โรงเรียนก็จะเน้นให้คุณครูแต่ละกลุ่มสาระนำนักเรียนเข้า ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นอำเภอบางปะมานะคะเพื่อศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาท้องถิ่นตามบริบทของแต่ละรายวิชา สิ่งสำคัญก็คือ ในกลุ่มสาระของศิลปะดนตรีนั้น เราจะให้คุณครูนำนักเรียน ลงสู่การเรียนรู้ในประวัติศาสตร์ของ อำเภอบางปะมาของเรา ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นนะคะก็ต้องขอชื่นชมนะคะคุณครูกลุ่มสาระศิลปะและดนตรี จะมีความสามารถทั้งด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัตินะคะจึงส่งต่อให้กับลูกๆของเรานักเรียนของเราได้ปฏิบัติ เช่น การ เล่นดนตรีไทยของเรานั้นเราสามารถเล่นเป็นวงได้เดี่ยวได้ แล้วก็เข้าแข่งขันในระดับศิลปกรรมนะคะ ดุริยางค์นะคะเราก็เป็นมีวงดุริยางค์ส่วนนาฏศิลป์นะคะเราก็มีคุณครูที่มีความสามารถนะคะส่งต่อเด็กๆนะคะในเรื่องของการแสดงต่างๆนะคะ สิ่งสำคัญก็คือนะคะความโดดเด่นของโรงเรียนนั้นในปัจจุบันนะคะก็ คุณครูของเรานั้นนะคะก็ทำการแสดงนะคะประกอบกับวงดนตรีไทยนะคะ ซึ่งชื่อความโดดเด่นของเรียนเรานั้นที่เป็น best practice และสามารถตกต่อเป็น soft power ได้ก็คือระบำมัจฉาและเรืองชนคนไทยพวนมังกรหวนสู่อุปรากรจีนค่ะโรงเรียนของเรานั้นเราทำงานกันเป็นทีมโดยเฉพาะทีมบริหารคุณครูมีความรู้มีความสามารถนะคะจึงส่งต่อให้นะคะกระบวนการทำงานของเราทำงานอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็บรรยากาศของโรงเรียนมีความร่มรื่นทำให้เด็กๆทุกคนมาโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายนะคะปฏิบัติวิชาคือเรียนดีมีความสุขค่ะ
ได้ทำการสอนในวิชานาฏศิลป์ เพิ่มเติมของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยการเรียนการสอนในวิชานี้ก็จะแบ่งเป็น2บทเรียนนะคะ ก็คือ การเรียนการสอนในวิชานาฏศิลป์ไทยท้องถิ่นและนาฏศิลป์ไทยพื้นเมือง และนาฏศิลป์สร้างสรรค์ โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนก็คือนักเรียนได้มีทักษะในการ แสดงนาฏศิลป์ท้องถิ่นและได้ออกแบบสร้างสรรค์การแสดงชุดใหม่ๆ และนักเรียนยังสามารถทำผมแต่งหน้าแต่งกายได้เองในการไปออกไปแสดง 3. นักเรียนสามารถนำความรู้นำไปใช้บูรณาการกับวิชาอื่น และยังมีทักษะในอาชีพด้วย 4. นักเรียนมีความเห็นคุณค่าของมรดกท้องถิ่น สำหรับระบำมัจฉาเริงและเริงชนนะคะ ก็เป็นการแสดงเกี่ยวกับระบำปะม้าได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับอำเภอบางปะม้า สำหรับการรำไทยพวนก็เป็นการแสดงที่สอดคล้องกับวิชานาฏศิลป์ท้องถิ่น ถือว่าเป็นการแสดงที่เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะ การแสดงชุดนี้ ได้มีการเผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วนะคะ และเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบางปะมาเท่านั้นค่ะสำหรับอุปรากรจีนนั้น โรงเรียนบางปะมาของเราได้รับคัดเลือกให้ฝึกซ้อมการแสดงที่เกี่ยวกับจีน โดยท่านพระท่านบรรหารศิลปอาชา ท่านได้ ส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ให้คนจีนมาสอนให้กับโรงเรียนเรา และในปัจจุบันนี้โรงเรียนเราก็มีการพัฒนาอย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแสดงนั้นมีความตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เผยแพร่ไประดับจังหวัดและระดับประเทศนะคะ ทั้ง3การแสดงนั้นนักเรียนเนี่ย เมื่อฝึกประสบการณ์จนได้ความชำนาญแล้ว เขาก็ได้ออกไปแสดงในงานต่างๆ โดยได้มีรายได้ให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ปกครองค่ะ
เป็นไงบ้างคะ โรงเรียนบางปะม้านะคะ สังกัดสพม.น่าสนใจมาก คราวนี้เราไปรับฟัง จากสพป.สุพรรณบุรีเขต1ค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับสพป.สุพรรณบุรีเขต1โรงเรียนบ้านท่าเสด็จ เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่น ในการจัดการเรียนการสอนทางด้านอาชีพ ทางด้านดนตรี ในด้านของการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี ซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญ เช่นทุกวันพระพาเด็กไปวัดเรียนสอบธรรมศึกษา จัดการเรียนการสอนลูกเสือแบบเข้มข้น และสำคัญสูงสุดคือโรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่เป็นแกนนำในการจัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning เพื่อตอบโจทย์คำว่าโรงเรียนดีมีความสุขครับ
สำหรับโรงเรียนบรรทัดเสด็จของเรานะคะก็นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางแล้วนะคะเราก็ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพของนักเรียนนะคะในลักษณะของการจัดชุมนุมนะคะในวิชาแนะแนวและวิชาชุมนุมนะคะทุกสัปดาห์ โดยจัดเรียนในทุกวันพุธนะคะมีกิจกรรมชุมนุมให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจหลากหลายกิจกรรมโดยจัดตั้งแต่นักเรียนชั้นป .4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตลอดแนวนะคะ กิจกรรมชุมนุมนะคะก็ มีหลากหลายมากมายนะคะที่เช่นกิจกรรมบาริสต้าน้อยกิจกรรมวงดุริยางค์กิจกรรมเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมตัดเย็บเสื้อผ้ากิจกรรมตัดผมชาย เสริมสวยหญิงกิจกรรมชุมนุมเบเกอรี่นะคะกิจกรรมผูกผ้า กิจกรรมดนตรีไทยกิจกรรม นาฏศิลป์นะคะแล้วก็กิจกรรมผลิตของชำร่วยนะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างซึ่งจริงๆมีอีกมากมายนะคะให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและสนใจนะคะจุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนวิชาชีพเสริมเพื่อในการประกอบอาชีพในอนาคตหรือว่าการศึกษาต่อในอนาคตนะคะนักเรียนของเราส่วนใหญ่เป็นนักเรียนขยายโอกาสซึ่ง เป็นนักเรียนที่ขาดโอกาสที่จะไปศึกษาต่อในโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆนะคะนักเรียนก็จะมีความสนใจในเรื่องกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็น active learning คือการลงมือปฏิบัติ มากนะคะก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ส่งเสริมให้เขาแล้วเด็กบางคนส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ได้ศึกษาต่ออย่างน้อยเขาก็ได้มีอาชีพติดตัวไป เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะในส่วนของชุมนุมบาริต้าน้อยนะคะจะรับสมัครสมาชิกในกลุ่มของบาริต้าน้อย ในคาบชุมนุมค่ะ โดยนะคะจะจัดการเรียนการสอนในคาบชุมนุมให้นักเรียนที่มีความสนใจมาเรียนรู้โดยมีการปฏิบัติจริงนะคะ ในช่วงพักกลางวันให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการขายในคาเฟ่ของเรานะคะและก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งให้กับนักเรียนด้วยค่ะการบูรณาการในชุมนุมบาริต้าน้อยนะคะจะบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์มีการคิดรายรับรายจ่ายของนักเรียนนะคะแล้วก็นำความรู้ตรงนี้นะคะไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ เครื่องดื่มเด็ดท่องทีเด็ดคาเฟ่เท่านั้นค่ะ เชิญมาลองชิมได้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ น่าสนใจมาก สิ่งที่สนใจอีกคือ โรงเรียนนี้นำไปสู่ Learn to Earn ทักษะอาชีพ และประกอบกับการเรียนดีมีความสุขตามนโยบายเลยค่ะนะคะ คราวนี้เรามาฟัง เขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสพป.สุพรรณบุรีเขต 2 ค่ะ เชิญค่ะ
ส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ขอนำเสนอโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรซึ่งโรงเรียนนี้โดดเด่นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ที่ใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์จริงที่ยังมีเหลืออยู่ในสมัยธาราวดีค่ะ เชิญชมค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรได้ให้ความสำคัญของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างหลากหลายมิติ เรียนรู้จากสิ่งที่ใกล้ตัวไปหาสิ่งที่ไกลตัว เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไปสู่ประวัติศาสตร์ชาติ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนเรามีความพร้อมทางด้านแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ประกอบกับสถานที่ตั้งของโรงเรียนเรา อยู่บริเวณเมืองโบราณอู่ทอง ยุคทวารวดี มีสถานที่เจดีย์โบราณสถาน หมายเลขต่างๆ พิพิธภัณฑ์ สถานศึกษาแห่งชาติอู่ทอง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น โดยครูผู้สอนตั้งเป้าหมายให้นักเรียนจดจำองค์ความรู้ต่างๆ จากอดีตมาถึงปัจจุบันบูรณาการให้นักเรียนมององค์รวม และเข้าถึงองค์รวมได้อย่างมีความหมาย และนำความรู้ติดตัวไปเล่าให้คนอื่นฟังได้อย่างมีคุณค่าค่ะ ทางโรงเรียนเราได้กำหนดรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ ไว้ในโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 โดยมีการจัดทำการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งในมิติการจัดการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผล รวมทั้งการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ทุกแห่งให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยการผ่านกระบวนการคิดจากแหล่งเรียนรู้ จากผู้ที่มีความรู้เฉพาะด้าน บูรณาการแหล่งเรียนรู้กับตัวชี้วัดในห้องเรียนด้วยการลงมือปฏิบัติ จนเกิดเป็น 5 สมรรถนะของผู้เรียน และบ่มเพาะเป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ 8 ประการทำให้เกิดความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ บทเรียนของวิชาประวัติศาสตร์จะนำไปสู่สิ่งดีๆ ที่มีคุณค่าในปัจจุบัน และสร้างคุณค่าในอนาคตให้ประเทศชาติได้เป็นอย่างดี และนำความรู้มาสร้างสรรค์นวัตกรรมจนกลายเป็นความภาคภูมิใจ ของความเป็นไทยคืนสู่สังคมได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด โดยส่งผ่านโครงการจิตอาสา โครงการบ้านท่าครีเอเตอร์ มีอาชีพมีงานทำน้อมนำพระบรมราโชบาย หนูน้อยมัคคุเทศก์และละครประวัติศาสตร์เมืองโบราณอู่ทอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เข้าถึงใจนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าทุกคนทำให้นักเรียนมีความเข้าใจ มีความสุขตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย เกิดความรัก ความผูกพัน ความหวงแหนและความภูมิใจ ในผืนแผ่นดินไทยจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนค่ะ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรนั้น โรงเรียนได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีนะครับ ทำหลักสูตรท้องถิ่นนะครับ ประวัติศาสตร์เมืองอู่ทองนะครับซึ่งตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 นะครับแล้วโรงเรียนก็นำมาใช้บูรณาการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ทุกชั้นเรียนนะครับทุกชั้นเรียน ทำให้ทราบ ประวัติความเป็นมานะครับของ ชาติไทยนะครับชาติไทย 2ทำให้เกิดความภาคภูมิใจใน ความเป็นชาติไทยตั้งแต่ อดีตการนะครับอย่างธราวดีก็ 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าปีนะครับ สุโขทัยอยุธยามารัตนโกสินทร์นะครับและสิ่งที่ตัวคุณเนาะเน้นทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยใดก็แล้วแต่เรามีผู้นำนะครับก็คือกษัตริย์นะครับก็จะ เน้นในเรื่องของการรักสถาบันทั้งสถาบันชาติสถาบันศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ ก็ใช้โชคดีนะครับโชคดีที่เมืองอู่ทองของเรานะครับเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและในขณะเดียวกันก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติด้วยของแคว้นเมืองโบราณอู่ทองซึ่งอยู่ในสมัยของทวารวดีนะครับและที่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองนะครับซึ่งอยู่ติดกับรั้วของโรงเรียนถือว่าเป็นพันธมิตร ร่วมกับโรงเรียนในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนนะครับซึ่งก็ง่ายสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาแค่เปิดประตูรั้วก็เดินไปถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเราก็ MOU ร่วมกันนะครับ ใช้วิทยากรของทางพิพิธภัณฑ์บ้าง ตัวผมเองบ้างช่วยกันแล้วก็อำนวย ความสะดวกในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะครับ ปัจจุบันการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ของที่โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรนั้น จะมีทั้งในห้องเรียนนะครับแล้วก็ เรียนจากสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับสื่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ลงพื้นที่สำรวจนะครับรวมทั้งมีสื่อมิลติวิชั่นอีกนะครับก็ทำให้เด็กนั้นซึมซับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมสุดท้ายที่ โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรได้จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็คือการแสดงละครประวัติศาสตร์ จากที่ได้พูดคุยกับนักเรียนลูกศิษย์นะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าดีกว่าเรียนในห้องเรียนปกติก็ทำให้เขานั้น อยากเรียนประวัติศาสตร์ไม่น่าเบื่อเหมือนแต่ก่อน
ค่ะเราจะเห็นเลยว่าทวารวดีตั้งแต่อดีต แต่เด็กปัจจุบัน ได้เรียนรู้และถ่ายทอดและพร้อมจะเป็นคนที่จะถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นต่อไปนะคะ ฟังอีกหนึ่งเขตพื้นที่การศึกษาค่ะสุพรรณบุรีเขต3ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขต3นะครับก็นำเสนอโรงเรียนอนุบาลด่านช้างครับคือเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับโดยใช้ศูนย์การเรียนรู้ครับเราจัดศูนย์การเรียนรู้ภายในโรงเรียนมีด้วยกัน6ฐาน6ฐานศูนย์การเรียนรู้ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนใน8กลุ่มสาระแล้วก็เป็นการเรียนรู้ในการบูรณาการไปยังสาระวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นที่เด่นชัดและก็เป็นที่ การศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนและก็เป็นการศึกษาให้กับชุมชนและเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับในชุมชนและในอำเภอครับผม
ครับศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นด่านช้างของโรงเรียนเรานั้นนะครับจัดตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2549 นะครับในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ครบ 60 ปี ซึ่งศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับประกอบด้วย 6 ศูนย์การเรียนรู้ย่อยนะครับที่ได้รวบรวมเอกสารหลักฐานนะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของ การแต่งกายนะครับในเรื่องของประเพณีต่างๆนะครับของชนชาวด่านช้างนะครับโดยเฉพาะชนเขานะครับชาติพันธุ์นะครับที่ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนชาวด่านช้างนี้นะครับได้มารวบรวม นะครับไว้อยู่ในศูนย์ของโรงเรียนเรานะครับเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษานะครับประวัติความเป็นมาชาวด่านช้างนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเปิดโอกาสนะครับให้นักเรียน ทุกคนในโรงเรียนเรานะครับได้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับได้มาศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเราจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับให้นักเรียนนะครับมีรายวิชานะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับในศูนย์พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นการเรียนรู้ของเรานะครับก็ทำให้นักเรียนนะครับเกิดความรักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับโดยใช้ศูนย์พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับของเรานะครับเป็นสื่อในการเรียนรู้นะครับก็ผลตอบรับนะครับก็ทำให้นักเรียนของเรานะครับมีความ รู้นะครับมีความสนุกสนานและก็เรียนอย่างมีความสุขในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับ
ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์โดยใช้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีหลักสูตรพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น โดยเชื่อมโยงกับวิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็มีการเรียนรู้เข้ากับบูรณาการทุกกลุ่มสาระเลยค่ะ และเราก็จะมีการจัดนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์พิพิธภัณฑ์ทั้ง 6 ศูนย์ค่ะ และการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราจะมุ่งเน้นในรายวิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เช่น กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการสืบค้นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ขั้นตอนการสืบค้นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ แล้วก็หลักฐานประเภทต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ยังทำหน้าที่ในการปลูกฝังจิตสำนึกรัก หวงแหน แล้วก็ความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนนะคะ
ค่ะทุกท่านจะได้เห็น กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สำคัญทำให้นักเรียนได้มีโอกาสคิด ปฏิบัติจริง แล้วก็สามารถถ่ายทอดได้ บนพื้นฐานที่ทำให้เรียนดีมีความสุข แล้วก็นำไปสู่ Learn to Earn และมีชุมชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะร่วมกันจัดการในการศึกษาให้เกิดคุณภาพ เกิดความปลอดภัยที่รั้วโรงเรียนคือชุมชน และเกิดความเข้มแข็งด้วยเครือข่าย สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นที่นักเรียนสังกัดสพฐ.ค่ะ จับมือไปแล้วไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกันที่จังหวัดนครปฐม